สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ น้องปอโชว์เดียวนะคะ เนื่องจากว่าน้องปอต้องไปหาหมอ แต่พอดีหมอนัดอีกหลายวัน ก็เลยมาแวะเที่ยวกันนะคะ คลิปนี้มาเที่ยวทะเลแล้วจะมีทีเด็ดยังไงนะคะ ก็คือว่าน้องปอจะไปแนะนำห้องในที่พักในโรงแรมด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูลีลาการแนะนำห้องกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็แวะกินกุ้งสักนิดนึง โอ้โห แล้วก็พาเที่ยวสวนสัตว์ เขาเขียวเปิดด้วยค่ะ ยังไม่พอนะคะยังจะพาเที่ยวพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเค็มด้วยค่ะ
หมอกินอะไร
สังเกตด้านหลังของน้องปอสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะมี
ให้ดิมเหรอ
กระดูกของไดโนเสาร์ด้วยค่ะ
เหนื่อยมากเหรอ ไม่เหนื่อยแล้วสนุกมากเหรอ อ๋อ ปากเต็มเลย
สังเกตด้านหลังเป็นกระดูกของไดโนเสาร์นะคะ เดี๋ยวก็เข้าที่พักแล้วก็ดูลีลากันเลยนะคะ
ไปเราไปหาพ่อจ๋ากัน นู่นนะเดินไปนู่นค่อยๆเดินไป อ่ะ <laughs> เราจะไปเที่ยวก๊อกก๊อกรายการก๊อกก๊อกก๊อกกันนะคะ ก๊อกก๊อกก๊อกอ้าว อันนี้ห้องอะไรคะ ห้องส้วม ห้องขี้ อันนี้ห้อง
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ยอย่าบังอย่างนี้ค่ะ นี่ห้องขี้บ้านคุณเหรอคะ
อันนี้หลานนะคะ
เอามือหนีค่ะเกิกค่ะอ่ะอันนี้โต๊ะมุมรับแขกเหรอคะคุณ
ไม่ใช่ค่ะ
ปอ
นี่ค่ะ
ฮะ
นี่
โต๊ะขี้หมาเหรอคะ ป้าจริงๆเลยอะไรคะมีมุมมีดูทีวีสองอันด้วยเหรอคะ
นี่ค่ะนี่ไง
แสดงหนังเรื่องอะไร
นี่ค่ะ
คุณมาแสดงหนังเรื่องอะไรคะคุณอ่ะ
เหรียญขึ้นหลาค่ะ
ฮะ คนโน้นใครคะคุณโน้นอะค่ะ
หลา
โอ๊ย บอกว่าอย่าพูดไม่สุภาพไงกินข้าวกับอะไรคะเนวซิมี
ใช่ค่ะข้าวไก่
ฮะ
ข้าวไก่
แล้วหนูกินแกะแล้วยังไม่กินเลยนะลูก
อ้าวรายการก๊อกก๊อกก๊อกนะ
กิน
ไม่เอา
นี่ไงเนี่ยกินก่อนกินแกะแล้วต้องกินลูก
กินให้หมดนะยาขู่
มันเลย
ยา
ยาขู่นะคะ
ไม่ได้
เอาไปหามุมโน้นมั่ง อันนี้ห้องอะไรคะ
ห้องสี่นะคะ
ห้องขี้อีกแล้วเหรอ เอาค่ะ
แล้วก็ห้องนอน
อ๋อนี่ห้องนอนเหรอคะ
ห้องนอนพี่ค่ะ
อ๋อ ทำไม
ถ้าอันนี้ก็คือสังหวะถ้าเราคือหมาค่ะ
อ๋อเหรอคะ
อันนี้สังหวะที่เราของเธอ
อ๋อคนเหรอคะสวัสดีค่ะ
ร้านคือหมานะคะ
จบหรือยังคะสวัสดีค่ะ
ยาค่ะ
จบสิคะ
แม่ค่ะ
เอายังไงกันแน่จบหรือยังคะ
แล้ว
สวัสดีค่ะ พ่ออย่าไปลึกเกิน ค่ะ ลึกเกิน เอามา เอาว่ายมา ว่ายมาว่ายน้ำมา ว่ายอย่างงี้ ทำแขนอย่างงี้ ทำแขน แม่เมาหัวนะแม่ยืนตรงนานไม่ได้แล้วแม่เมาหัว เอาว่ายน้ำมา เออว่ายเลย ว้าไปยัง ไปแล้วสวัสดีค่ะสบายดีค่ะ แม่จ๋าเมาหัวแม่จ๋าไปลึกไม่ได้หรอกกลัวกลัวจ้า กลัวจ้า
ปอไม่เห็นเลย
พอแล้วมาถ่ายอะไรแอปจับกดขึ้น